นี่ก็ล่างอย่างเดียวเลยโอ้ สุดยอดเลย เอ้า ยังอีกเนาะนี่ สุดได้อีกพ่อใหญ่เรานี่ ฮะ โอ้สวัสดีครับ สุดได้เนาะนี่ มาแต่ใส่อีก พ่อใหญ่เราไปลักซื้อรถมาแต่ใส่อีกนี่ โอ้ยเกินไปเลยหัวหน้า ตายแล้วไปลักซื้อรถมาแต่ใส่อีกพ่อใหญ่เราเอ้ย เขามาส่งฮอดอู่แม่อิหยังวะ อู้ยอิหยังวะ พูดอ่ะ อิหยังวะพ่อใหญ่เราแม่ ไปลักซื้อรถแต่หึงอีกนี่ เกินไปหัวนะโอ้ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะนี่แกบอกว่าแกซื้อรถมาผมก็อู้ ซื้ออีหลีนะป๋าซื้ออีหลีว่าซั่นอู้ มึงถ้าเบิ้งมันว่าเอากระถาเบิ้งแม่นของเราอีหลีครับไม่ ไม่เราเอาสุดยอดเลยว่ะ เป็นได สามมิตร อู้ นี่เราจัดมาใหม่ๆเลยครับ พี่น้องเอ้ย แบบใดวะ อู้ใหม่ครับ ใหม่มาก ใหม่จริงๆ ครับผมครับขอบคุณครับ น้ำ รวยกัน ลงนี่แหละครับ ลงเลย ป่าเราจัดมาสดสดร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไดเจ้าวะ บ่แจ่มจังได หลายแสนเนาะผมว่าเออ เดก้า เดก้าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นว่ามันเป็นเดก้าตัวไหนวะ แต่รู้แต่ว่าสดมากเลยครับดูอะดูช่วงล่างคัดทรงคัดซี สวยกิ๊บเลยทุกคน ซับดามเรียบร้อยครับนี่ ดามตรงนี้เรียบร้อยไม่มีหักเลย มาตรฐานครับ เราได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่ของดีทั้งนั้นที่มา ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะตัวนี้ น่าจะเป็นโบอินเตอร์นะครับ น่าจะเป็นโบอินเตอร์อู้บูชสลักแหนบใหม่เลยครับทุกคน อืม บูชสลักแหนบหน้าใหม่เลยครับ ใหม่ทุกตัวเลยดูอ่ะ อู้แต่ก็มีครับแกไม่ไม่ไม่ถอดเลยครับให้มาครบๆเลยแหนบนงแหนบหน้าสวยมีกันโค้งด้วยครับกันสะบัดด้วย สวยงามมากครับกันชนก็ สวยครับ แจ่มเลย ลงเลยปะ เออเป็นไรครับพี่น้อง ของแท้ครับ ของแท้เขาบ่ปากครับพี่น้องเพราะงี้เรา ลักซื้อแบบบ่บอกก่อนเมียวะบอกแต่ลูกชายวะ ว่ากูซื้อรถเด้อวะสันรถเขามาส่งมื้อนี้แหละ ยามบ่ายว่าสันโอ้เราก็ใจโพด นี่ ข่อยเลยอยากได้ปีอัพสี่ประตูแต่ว่าพอนี้เราเราซื้อแต่หกล้อให้ข่อยโอ้ นี่เอาเป็นหัวลากวะ มาตรฐานครับ เอาไปค้นเขา พี่นาไปค้นเขา
บอกว่าจะขายขึ้นขึ้นขึ้นอะไรสองพันพ่อน่ะ
มาไกลเลยครับเนี่ย
เป็นอย่างนี้
สภาพใหม่มากครับใหม่อยู่เลยไงเนาะ เนาะ ถือว่าใช้ได้เนาะ
ได้เลยแหละ
โอ้ เจ้าแบบจัดให้ไว้ยางด่วนเลยเนาะนี่ มาถ่านอู้ถังน้ำมันอีสุเลยครับนี่ แท้เลยครับมีกุญแจด้วยครับ เต็มถัง เต็มถัง
แต่แม่บ่แม่
ก็เขาวางสั่นเนาะ ใส่กุญแจเปิดด้วยนี่เอาเปิดบ้าง เปิดบ้างนี่
เอาไปเปิดเป็นบ่
นี่มีปะเกียร์ใส่ได้อยู่ดิ แปลว่าเต็ม โอ้
โอ
โอ้ยไป้แล้ว
ย มันเต็มถังว่าซั่น
โอ้
แบกน้ำมันรถตู้ค่อยขึ้นไปดูดน้ำมันมาเติมรถเพิ่น
เอา โอ้ ตายแล้ว
นี่นี่ซื้อเอาไปต่างหากเด้นี่
เออ
เออ
แน่เจ้าจะบางสั้นเงินไข่ดิ
ว้าอย่ามามั่วกูโอนไปจนเบิดแล้ว
โอ้ตาย
เอาแล้วพอกับลูกนี้
ไปยังเรา
คันหรือว่าจะจะคันฝุ่นโอ้ยขาวอ่ะนะ
โอ้แย่เลยว่ะ ไม่ขนาดครับพี่น้อง
เนี่ยมึงละคุณไปแบกแดด
นี่รถรถรถแต่งครับดูอะ รถเขาเอ่อนี่ดู กองน้ำมันเครื่องอีสุแท้เลยครับนี่รถ ปั๊มเกียร์ฝาก็ญี่ปุ่นครับเก่าญี่ปุ่นนะครับเกียร์ใหญ่นะคันนี้ กองดักน้ำอีกนะครับถือว่า ถือว่าเจ้าของรถเก่านี่ ดูแลรักษารถดีมากกองเดก้าสองเจ็ดนะครับดู สวยมาก สวยมากเลย ครับ แทบไม่มีที่ติเลยครับดู ยางหน้าใหม่ครับเรเดียนนะครับ
อาจจะขึ้นทะเบียนนิดหน่อยแต่มีลงหัวลาก
เรเดียนสิบเจ็ดจุดห้ามั้งตัวนี้นะ ต้องใส่กุญแจเปิดปิดตัวนี้ ไปได้ถือใจปะ
มีสอง
ฮะแจ๋วเลยเนาะเออสั่งกลางอากาศเลยไม่ต้องไป
บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเบิ่ง
เออโอนอย่างเดียว
แต่ว่าแต่ว่าใจมันจะว่า
เออ โอนอย่างเดียวฮะ
ออกมาตั้งแต่
หมู่บ้าน หกโมง
ผมงง
เออมอดพี่บ่ายสอง
ระยะพักเลยเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ไป
พันกิโล
เบิ่งรถเลย
ประมาณห้าหกเขานี่แหละ
ซื้อเสี่ยงดวงเลยเบิดแนวสิว่า ซื้อเลยเฮาว่าซั่น
บ่เสียงสิบ่เสียง
เออ
มืออาชีพเลยล่ะ
มาตรฐานครับ
เอา ว่าเขาก็จะได้หลายได้ด้วยแต่เขาบ่กล้าคือเฮาแม่นบ่
ดำสามมิตรนะครับนี่สามมิตรแท้ กระบะดำสามมิตร
เนี่ยสิขึ้นมาจับก็เลยบอก เดี๋ยวคุยแบบโอเคเลยเลย ที่แรกทายว่ามันเป็นสีขาว
สวยครับดูพื้นดงพื้นน้ำไม่มีที่ติเลยครับ
บ่ได้เด้เนาะแต่ไปนี่ก็พลาดครับคืนมาแต่เนาะ
ใหม่รถเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งาน ครับส่วนมากจอดนะครับคันนี้ ภายในก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ มีชุด กรอบนี้หายไปนะครับมันแตก มันไม่ได้แตกหรอกคือแกว่าโดน เออเขาขโมยครับจอดไว้แล้วโดนเขาขโมยครับนี่ แต่โดยรวมก็สวยเลย
ว่าท่านไหนกดวินเลย
เดี๋ยวปั๊มลมกันครับ ยานเบรกไว้อยู่
เดี๋ยวผมกดวินก่อนเด้อ
ครับ อู้นิ่มมากครับ แอร์เย็นๆเลยครับทุกคน โอ้สวยงามมากครับ เอฟ ซี ผมก็สวยจนพูดไม่ออกเลยครับดูอะ ถือว่ารถสมบูรณ์มากครับนี่ ภายนงภายในก็ถือว่าโอเคครับแอร์เย็น เย็นฉ่ำเลยนะครับ อืมถือว่าเจ๋วเลยนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมาลดลงก่อนเนาะคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ